กัดนะครับ APM ในฐานะที่ปรึกษาทางการเงินนะครับได้มีโอกาสในฐานะนั้นเป็น ผู้ที่ก่อตั้งกิจการนี้มาธุรกิจของ WINMED หรือ วินเนอร์ยี่ เมดิคอล จำกัดมหาชนด้วยนะครับ โอกาสในอนาคตเป็นอย่างไรถ้าที่ทางวินเมดิคอลจำกัดมหาชนนะครับวินเนอร์ยี่หนุ่มนะครับนันทิยะนะครับจะได้ในฐานะเป็น CEO ของ WINMED นะครับ
ครับสวัสดีครับ พี่น้องชาวนครปฐมทุกท่านนะครับ ผมเองเนี่ยก็ ด้วยความจริงคือผมไม่ได้จบทางด้านเทคโนโลยีทางด้าน medical technology นะครับก็ทำธุรกิจทางด้านสิ่งทอและอื่นๆมา ขนส่งหรือว่าไปดูฝ่ายขายนะครับก็คือตามติ๊กพูดง่ายๆคือตามฝ่ายขายคนดูแลนะครับแล้วก็มีถึงสมัยหนึ่งที่กลุ่มของเกี่ยวข้องกับ ธนาคารโลหิตด้วย นะครับซึ่งต้องยอมรับอยู่ในวงการนี้ 20 เกือบ 30 ปีเนี่ยเป็นที่รู้จักดีของ
ว่าห้องแลบทางการแพทย์ต่างๆซึ่งสถานบริการทางการแพทย์เหล่านี้เนี่ยนะครับล้วนนะครับฐานลูกค้าครอบคลุมนะครับไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาลรัฐเอกชนนะครับและที่ท่านเห็นในสไลด์ก่อนหน้านะครับว่าอัตรากำไรขั้นต้นเนี่ยของ WINMED เนี่ยต้องใช้
สองสาม อีกภาพหนึ่งครับหนึ่งสองสาม
พร้อมไหม
อ้าวเชิญถาม
ค่ะ รบกวนสอบถาม
ครับ
คุณนันทิยาก่อนนะคะ
ครับ
ค่ะว่าให้เล่าว่าภาพรวมธุรกิจของ WINMED เนี่ยเป็นยังไงบ้างแล้วก็เราตั้งเป้าหมายในการที่จะ เข้าตลาดหลักทรัพย์ยังไงบ้าง
ครับก็ โดยรวมเนี่ยก็บริษัทก็นำเข้าเป็นผู้นำเข้าอุปกรณ์เครื่องมือทางการแพทย์นะครับแล้วก็ทางวิทยาศาสตร์นะฮะมีสินค้าคอน sumer นะครับก็นำมาจากต่างประเทศนะครับส่วนใหญ่ก็มาจากอเมริกากับยุโรปนะครับก็ทำธุรกิจมาประมาณเกือบๆ30 ปีแล้วนะครับก็มีแผนที่จะ ขยายกิจการในประเทศไทยนะครับก็เลยมีความต้องการที่จะระดมทุนในตลาดหลักทรัพย์เพื่อ ตอบสนองในการ ความ demand ที่มีอยู่ที่เราต้องขยายงานนะครับ
จากว่าสินค้าที่เป็นสินค้าหลักของบริษัทนะครับก็คือเช่น เรียกว่า Women Healthcare นะครับสินค้าที่เกี่ยวข้องกับ การตรวจ มะเร็งปากมดลูกนะครับเรื่องของ Blood Bank หรือว่า Blood Safety ซึ่งเกี่ยวข้องกับโลหิตและความปลอดภัยของโลหิตเนี่ย เป็นสินค้าที่จำเป็นแล้วก็เป็นสินค้าหลักของบริษัทนะครับมีสัดส่วนรายได้อยู่ประมาณสัก 8-90% ของรายได้ทั้งหมดนะครับแล้วก็เป็นสินค้าที่ ขายให้กับทางภาครัฐเป็นหลักนะครับก็ทำให้ความต่อเนื่องแล้วก็ความ มั่นคงของรายได้เนี่ยค่อนข้างจะสม่ำเสมอนะครับแต่หลังจากที่มีการระดมทุนและเข้าจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์เนี่ยก็คงจะต้องดูว่าโครงการในอนาคตที่บริษัทได้เปิดเผยไว้ใน filing นะครับว่าโครงการเกี่ยวกับ การจัดทำ lab 2 lab นะครับ1เกี่ยวกับทางด้านของ การตรวจ HPV นะครับสำหรับ การเก็บเพื่อตรวจ HPV สำหรับการ test ว่ามีความเสี่ยงในการเป็นมะเร็งปากมดลูกหรือเปล่ากับอีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องของ แลบสำหรับการจัดทำเกี่ยวกับสเต็มเซลล์นะครับเพื่อรักษามะเร็งนะครับทั้ง2ประเด็นนี้ก็คงจะต้องให้นักลงทุนได้ติดตามว่าจะมีโอกาสในการเติบโตเป็นไปตามแผนที่บริษัทได้วางไว้มากน้อยขนาดไหนอันนั้นก็เป็นเรื่องของโอกาสในการเติบโตครับ
ถามคุณสมภพนะคะว่าจุดเด่นของ IPO แล้วก็ความน่าสนใจของหุ้น WINMED นะคะมีอะไรบ้างคะ
ครับก็ความน่าสนใจจุดเด่นของ WINMED เนี่ยนะประเด็นแรกเลยเนี่ยคือ WINMED เนี่ยถือเป็นผู้นำนะครับผู้นำตลาดนะครับในเรื่องของผลิตภัณฑ์เครื่องมือทางการแพทย์ชุดอุปกรณ์การตรวจต่างๆนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งผลิตภัณฑ์ที่ทาง WINMED นำเข้ามาเนี่ยมีส่วนแบ่งการตลาดเนี่ยเป็นอันดับต้นๆนะครับโดยเฉพาะไอ้ตัวที่เป็นชุดตรวจไอ้ที่เราเรียก ThinPrep เรียกกันง่ายๆนะครับอันนี้คือเป็น ส่วนแบ่งการตลาดอันดับหนึ่งของประเทศไทยนะครับประเด็นที่2เนี่ยนะครับฐานลูกค้าของ WINMED เนี่ยต้องถือว่าครอบคลุมสถานบริการทางแพทย์เนี่ยครบทุก segment นะครับไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาลรัฐโรงพยาบาลเอกชนนะครับโรงเรียนแพทย์นะครับ ศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติสภากาชาดไทยนะครับห้องแลบต่างๆนะครับใช้เครื่องมือใช้ชุดอุปกรณ์ตรวจของ WINMED ทั้งสิ้นนะครับมาอย่างต่อเนื่องและยาวนานความสามารถในการทำกำไร WINMED สูงมากนะครับอัตรากำไรขั้นต้นอยู่ที่ประมาณ 45 นะครับถึง 48% นะครับนอกจากนั้นเรื่องของการเติบโตนะครับ WINMED มีการเติบโตอย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับ2โปรเจกต์ที่เมื่อกี้ทางคุณสมศักดิ์พูดถึงนะครับที่อยู่ในโครงการในอนาคตซึ่งตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นตัวต่อยอดการเติบโตที่มีในปัจจุบันให้มีการเติบโตอย่างก้าวกระโดดนะครับอันนี้คือจุดแข็งของ WINMED ครับ
สุดท้ายอยากให้ฝากอะไรกับนักลงทุนเชิญชวนนักลงทุนสักนิดครับ
ก็ ธุรกิจผมเป็นธุรกิจอนาคต นะครับก็เป็นสินค้าทุกอย่างเป็นไฮเทคหมด นะครับแล้วก็ วัตถุประสงค์เพื่อทำใน IPO นี้เนี่ยเพื่อที่จะขยายธุรกิจเพื่ออยากมีความต้องการที่จะช่วยชีวิต ให้คุณภาพชีวิตของคนไทยดีขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องมะเร็งเองมะเร็งปากมดลูกเอง เรื่องเกี่ยวกับการตรวจโลหิตเองอื่นๆต่างๆนานานะครับก็ขอฝากบริษัท WINMED ไว้กับพี่ๆน้องๆทุกคนด้วยนะครับขอบคุณครับ